กระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือซักซ้อมขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นหนังสือวหนึ่งสองห้าหนึ่งหนึ่ง ลงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราไปดูกันนะครับคุณผู้ชมว่าแนวทางในการปฏิบัติเนี่ยเขามีขั้นตอนอย่างไรนะครับ เราไปดูเอกสารแนบท้ายกันเลยนะครับ เอกสารแนบท้ายหนังสือฉบับนี้เพื่อที่ท้องถิ่นนะครับ อบต.หรือเทศบาลหรือเมืองพัทยาก็ตามนะครับ เราจะได้เตรียมความพร้อมในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ ในขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขั้นตอนที่หนึ่ง ก็คือขั้นตอนของการเตรียมฐานข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง อ่า ตรงนี้นะครับ ฐานข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่จะจัดเก็บภาษีเนี่ยมีแนวทางในการปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนำเอาข้อมูล ที่ใช้ในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า เอาข้อมูลในปี หกเจ็ด นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ได้รับแจ้งจากสำนักงานที่ดินหรือสำนักงานที่ดินสาขา และข้อมูลที่ผู้เสียภาษีแจ้งเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย นำมาใช้เป็นฐานข้อมูลสำหรับการจัดเก็บภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับ ข้อมูลได้มาจากไหน ก็คือข้อมูลในปี หกเจ็ด นะครับ ข้อมูลที่ได้จากสำนักงานที่ดิน ข้อมูลที่ผู้เสียภาษีแจ้งเปลี่ยนแปลงการทำประโยชน์ในที่ดิน ในปี หกเจ็ด ทั้งหมดเลยนะครับนำมาเป็นฐานข้อมูลสำหรับการจัดเก็บภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แนวทางข้อ หนึ่งจุดสอง ให้ท้องถิ่นเนี่ยตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ ให้ตรวจสอบเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้นะครับ จากข้อมูล หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ว่ามีรายละเอียดถูกต้องครบถ้วนเพียงพอ ในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือไม่ หนึ่งจุดสาม หากข้อมูลมีรายละเอียดไม่ครบถ้วนเพียงพอ ก็ให้เตรียมดำเนินการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ภายในเขตของท้องถิ่นเพิ่มเติมต่อไปนะครับ และ หนึ่งจุดสี่ กรณีคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัด หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เคยให้ความเห็นชอบ ลดหรือยกเว้นภาษีตามมาตรา ห้าสิบหก หรือมาตรา ห้าสิบเจ็ด ในปีพศ สองพันห ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบรรเทาภาระภาษี กรณีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างได้รับความเสียหายหรือถูกทำลาย ก็ให้นำเอาข้อมูลดังกล่าวนี้นะครับ มาใช้ประกอบในการประเมินภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากนะครับ จะต้องไปดูว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเคยให้ความเห็นชอบในการลดภาษีหรือยกเว้นภาษีตามมาตรา ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด หรือไม่ ตรงนี้นะครับ ก็ให้นำข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาใช้ประกอบในการประเมินภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย นี่คือในขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนของการเตรียมฐานข้อมูลที่ดินและ สิ่งปลูกสร้างนะครับ ที่จะจัดเก็บภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในขั้นตอนที่สองนะครับ ในขั้นตอนที่สองคืออะไร ก็คือการแต่งตั้งพนักงานสำรวจ พนักงานประเมิน และพนักงานเก็บภาษีนั่นเองนะครับ พนักงานสำรวจ พนักงานประเมิน และพนักงานเก็บภาษี แนวทางการดำเนินการก็คือ สองจุดหนึ่ง ให้ผู้บริหารท้องถิ่นมีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายดังนี้ นะ ตรงนี้เขามีตัวอย่างคำสั่งแต่งตั้งเอาไว้แนบท้ายด้วยนะครับ แนบท้ายของ ในเรื่องของขั้นตอนการจัดเก็บภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะครับคุณผู้ชม อ่ะทีนี้นะครับ ในวงเล็บหนึ่ง พนักงานสำรวจ พนักงานสำรวจเนี่ยเพื่อทำหน้าที่ในการสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยควรจะแต่งตั้งผู้อำนวยการกองช่าง หรือหัวหน้าส่วนโยธา และเจ้าหน้าที่จัดเก็บเป็นพนักงานสำรวจนะตรงนี้นะครับ คนที่ควรจะแต่งตั้งเข้ามาสำรวจตรงนี้ คือ หัวหน้า ผู้อำนวยการกองช่าง หรือหัวหน้าส่วนโยธา และเจ้าหน้าที่จัดเก็บเป็นพนักงานสำรวจ ต่อมานะครับ วงเล็บสอง ถ้าเป็นพนักงานประเมิน ถ้าเป็นพนักงานประเมิน ตรงนี้เพื่อทำหน้าที่ประเมินภาษี โดยควรจะแต่งตั้งปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รองปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือผู้อำนวยการกองเป็นพนักงานประเมินนะครับถ้าเป็นพนักงานประเมินนะครับ วงเล็บสาม พนักงานเก็บภาษี ควรจะแต่งตั้งใคร พนักงานเก็บภาษี ตรงนี้เพื่อทำหน้าที่รับชำระภาษีและเร่งรัดการชำระภาษี ตรงนี้ควรจะแต่งตั้งผู้อำนวยการกองคลัง หรือเจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้เป็นพนักงานเก็บภาษีอ่าตรงนี้นะครับพนักงานเก็บภาษีเนี่ยทำหน้าที่ในการรับชำระภาษีเร่งรัดการชำระภาษีควรแต่งตั้งผู้อำนวยการกองคลังหรือเจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้เป็นพนักงานเก็บภาษีนะครับตรงนี้ ในส่วนของข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษี สองจุดสอง นะครับ คำสั่งแต่งตั้งพนักงานสำรวจพนักงานประเมินและพนักงานเก็บภาษีเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำทุกปี ไม่จำเป็นต้องทำทุกปีนะครับเว้นแต่ว่าบุคคลที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสำนักงานหรือต้องการแต่งตั้งบุคคลอื่นเพื่อมาปฏิบัติหน้าที่แทนนะจึงจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ และ สองจุดสาม กรณีแต่งตั้งบุคคลภายนอกเป็นพนักงานสำรวจ ให้ทำคำสั่งแต่งตั้งพนักงานสำรวจแยกต่างหากนะนี่คือ แนวทางนะครับแนวทางการดำเนินการในขั้นตอนที่สอง นะครับก็คือการแต่งตั้งพนักงานสำรวจพนักงานประเมินและพนักงานเก็บภาษีนะครับซึ่งเป็นขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ต่อมาเรามาดูขั้นตอนที่สามของ การจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขั้นตอนที่สามเป็นขั้นตอนของ บัตรนะครับบัตรประจำตัวพนักงานสำรวจ บัตรประจำตัวพนักงานสำรวจเนี่ยมีแนวทางการดำเนินการดังนี้นะครับ สามจุดหนึ่ง ก็คือให้ผู้บริหารท้องถิ่นหรือท่านนายกเนี่ยออกบัตรประจำตัวพนักงานสำรวจตามแบบบัตรประจำตัวพนักงานสำรวจแล้วก็ให้มีอายุการใช้งานดังนี้นะครับวงเล็บหนึ่ง กรณีเป็นข้าราชการลูกจ้างประจำหรือพนักงานจ้างสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ให้มีอายุการใช้งานสี่ปีนับแต่วันที่ออกบัตร นะบัตรพนักงานสำรวจนะครับถ้าเป็นข้าราชการลูกจ้างประจำ พนักงานจ้างสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีอายุการใช้งานสี่ปีนับแต่วันที่ออกบัตรนะครับอ่าวงเล็บสอง กรณีไม่ได้เป็นบุคคลตามวงเล็บหนึ่งก็คือไม่ได้เป็นข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานจ้างเนี่ย ให้มีอายุการใช้งานไม่เกินกำหนดระยะเวลาตามที่ประกาศ กำหนดระยะเวลาที่จะทำการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอ่าถ้าเป็นบุคคลภายนอกเรากำหนดระยะเวลาในการสำรวจแค่ไหนก็ให้มีอายุการใช้งานแค่นั้นนะครับ สามจุดสอง พนักงานประเมินและพนักงานเก็บภาษี นะครับถ้าเป็น สองชุดนี้นะครับกฎหมายเนี่ยไม่ได้กำหนดให้มีบัตรประจำตัวพนักงานเอาไว้เป็นการเฉพาะ ผู้บริหารท้องถิ่นจึงไม่ต้องออกบัตรประจำตัวแต่อย่างใดอ่าเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นพนักงานสำรวจให้มีบัตร ประจำตัวนะครับแต่ ถ้าเป็นพนักงานประเมินภาษีพนักงานเก็บภาษีเนี่ยกฎหมายไม่ได้กำหนดเอาไว้เพราะฉะนั้นไม่ต้องออกบัตรประจำตัวพนักงานประเมินและพนักงานสำรวจพนักงานเก็บภาษีนะครับ ต่อมาเรามาดูขั้นตอนที่สี่กันนะครับคุณผู้ชมขั้นตอนที่สี่เนี่ยเป็นขั้นตอนการสำรวจข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ ในขั้นตอนการสำรวจข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมีแนวทางการดำเนินการดังนี้ สี่จุดหนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรจะเร่งรัดการจัดทำแผนที่แนวเขต ของท้องถิ่นในระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส เนี่ยนะครับให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อนำไปใช้ประกอบการสำรวจข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในเขตพื้นที่ กรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดมีปัญหาในเรื่องของแนวเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ดำเนินการตามแนวทางที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดเพื่อมิให้เกิดปัญหา ในการแจ้งการประเมินภาษีซ้ำซ้อนและส่งผลกระทบต่อประชาชน อ่า สี่จุดสอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใด สำรวจข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครบถ้วนและถูกต้อง ตามแบบมาตรฐานที่คณะกรรมการ ประเมินราคาทรัพย์สินเพื่อประโยชน์แห่งรัฐกำหนดแล้ว นะครับถ้า ครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องดำเนินการสำรวจทุกปีถ้าสำรวจครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับไม่ต้องสำรวจทุกปี แต่เพื่อให้ฐานข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับสภาพข้อเท็จจริงที่เปลี่ยนแปลงไป ก็ควรจะดำเนินการสำรวจข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตนอย่างน้อยหนึ่งครั้งในช่วงสี่ปีนะครับเพราะฉะนั้น ในสี่ปีเนี่ยควรจะมีการสำรวจสักหนึ่งครั้งโดยแนวเขตพื้นที่เนี่ยเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ สี่จุดสาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดที่สำรวจข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างยังไม่ครบถ้วน หรือไม่เป็นไปตามแบบมาตรฐานที่คณะกรรมการประเมินราคาทรัพย์สินเพื่อประโยชน์แห่งรัฐกำหนด ก็ให้สำรวจข้อมูลเพิ่มเติมให้ครบถ้วน โดยดำเนินการดังนี้นะวิธีดำเนินการนะครับ วงเล็บหนึ่งก่อนดำเนินการสำรวจให้ท้องถิ่นจัดทำประกาศกำหนดระยะเวลาที่จะทำการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างโดยกำหนดระยะเวลาการสำรวจตามแผนงานความจำเป็นและเหมาะสมแต่ละพื้นที่และปิดประกาศให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไปณที่ทำการหรือที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือสถานที่อื่นภายในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นตามตัวอย่างประกาศในเรื่องของการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ วงเล็บสองเนื่องจากกฎหมายกำหนดให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภายในเขตที่สำรวจแล้วมาจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อประกาศให้ประชาชนทราบในเดือนมกราคมหกแปด หรือภายในกำหนดเวลาที่ผู้บริหารท้องถิ่นขยายไปออกไปนะครับ โดยท้องถิ่นควรจะวางแผนประกาศกำหนดระยะเวลาการสำรวจให้สอดคล้องกับห้วงระยะเวลาดังกล่าวด้วยนะครับ วงเล็บสาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจแจ้งประกาศกำหนดระยะเวลาการสำรวจให้ประชาชนทราบโดยปิดเอาไว้ ที่เปิดเผยณสำนักงานหรือที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเผยแพร่ประกาศดังกล่าวให้ประชาชนทราบทางเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆทางโทรสารจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือจัดทำเป็นรูปแบบแอปพลิเคชันการรับส่งข้อความผ่านสื่อคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนด้วยก็ได้นะครับ วงเล็บสี่ กรณีมีเหตุจำเป็น เช่นทราบอยู่แล้วว่าผู้เสียภาษีไม่ได้อยู่ในพื้นที่ หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาแล้วเห็นสมควรจะส่งประกาศและแผนการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้ผู้เสียภาษีเฉพาะรายทราบทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ เพื่อประโยชน์ในการสำรวจเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ต่อมาวงเล็บห้าการปฏิบัติหน้าที่และอำนาจของพนักงานสำรวจนะตรงนี้นะครับ การปฏิบัติหน้าที่และอำนาจของอพนักงานสำรวจ ห้าจุดหนึ่ง พนักงานสำรวจเนี่ยก็มีหน้าที่และอำนาจสำรวจที่ดิน สิ่งปลูกสร้างภายในเขตของท้องถิ่นในส่วนที่เกี่ยวกับประเภทจำนวนขนาดของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างการใช้ประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอายุของสิ่งปลูกสร้างและรายละเอียดอื่นที่จำเป็นในการประเมินภาษีตามแบบสำรวจรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดแนบท้ายระเบียบนี้นะครับ ห้าจุดสอง ขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยพนักงานสำรวจต้องแสดงบัตรประจำตัวต่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง ห้าจุดสาม พนักงานสำรวจมีอำนาจเข้าไปในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างหรือสถานที่อื่นที่เกี่ยวข้องและเรียกเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างจากผู้เสียภาษีเช่น สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดิน หรือสิทธิครอบครองสัญญาเช่าหรือสัญญา ซื้อขายที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างใบอนุญาตก่อสร้างอาคารแผนผังบริเวณ ซึ่งแสดงรายละเอียดที่ดินและสิ่งปลูกสร้างและอาจจะขอให้ผู้เสียภาษีเนี่ยชี้เขตที่ดินหรือให้รายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างได้นะครับ ห้าจุดสี่ วงเล็บ ห้าจุดสี่ กรณีที่ผู้เสียภาษีไม่อยู่พนักงานสำรวจไม่สามารถเข้าไปในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของผู้เสียภาษีได้ พนักงานสำรวจอาจจะนำข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจากฐานข้อมูลอื่นที่มีอยู่เนี่ยมาใช้ประกอบการจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็ได้นะครับถ้าเข้าไปไม่ได้นะครับเช่นฐานข้อมูลจากแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินของท้องถิ่นตามแบบสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินแบบผทหนึ่ง แบบสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนหรือสิ่งปลูกสร้างผทสองทะเบียนทรัพย์สินผทสี่ แบบแสดงรายการที่ดินเพื่อชำระภาษีบำรุงท้องที่พบทห้า ทะเบียนที่ดินเพื่อชำระภาษีบำรุงท้องที่พบทหก แบบแจ้งรายการเพื่อเสียภาษีโรงเรือนและที่ดินพรดสองและแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมก็ได้นะครับ วงเล็บ ห้าจุดห้า กรณีที่ผู้เสียภาษีขัดขวางการสำรวจหรือไม่ส่งมอบเอกสารหลักฐานอื่นใดให้แก่พนักงานสำรวจให้พนักงานสำรวจรายงานให้ผู้บริหารท้องถิ่นทราบเพื่อมีหนังสือเรียกเอกสารหลักฐานดังกล่าวต่อไป ทั้งนี้ผู้ที่ขัดขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสำรวจตามมาตรา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนนะครับหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ วงเล็บ ห้าจุดหก กรณีที่ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามหนังสือเรียกของผู้บริหารท้องถิ่นตามมาตรา ยี่สิบเก้า ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท โดยดำเนินการตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกำหนดให้การกระทำความผิดในลักษณะที่เป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงและกฎหมายกำหนดให้ต้องชำระค่าปรับนะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประกาศกำหนดมีอำนาจปรับเป็นพินัยได้นะครับ ต่อมานะครับในข้อ ห้า สี่จุดสี่จุดสี่ กรณีเป็นข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ในที่ราชพัสดุหรือในเขตปฏิรูปที่ดิน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถประสานตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลกับสำนักงานธนารักษ์พื้นที่หรือสำนักงานการปฏิรูปที่ดินในจังหวัดที่รับผิดชอบก่อนแจ้งการประเมินภาษีไปยังผู้เช่าที่ครอบครองหรือทำประโยชน์ในที่ราชพัสดุ หรือในเขตปฏิรูปที่ดินซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีตามกฎหมาย สี่จุดห้า เนื่องจากมาตรา สิบ กำหนดให้สำนักงานที่ดินจังหวัด สำนักงานที่ดินสาขา แจ้งการโอนกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครอง หรือการจดทะเบียนการเช่าต่อท้องถิ่นเป็นรายเดือน และมาตรา สามสิบสาม กำหนดให้ผู้เสียภาษีแจ้งการเปลี่ยนแปลง การใช้ประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างต่อท้องถิ่นภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือวันที่ผู้เสียภาษีรู้ถึงเหตุดังกล่าว ซึ่งยังไม่ครอบคลุมถึงกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้ครอบครอง หรือทำประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง อันเป็นทรัพย์สินของรัฐ ดังนั้นเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงต้องให้ความสำคัญกับการสำรวจ และการปรับปรุงรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้เป็นปัจจุบัน เพื่อให้การจัดเก็บภาษีเป็นไปด้วยความครบถ้วนถูกต้องตามความเป็นจริงนะครับ ต่อมาข้อ สี่จุดหก การสำรวจที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างให้มีพิจารณาตามข้อเท็จจริง ในการใช้ประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง เช่น วงเล็บหนึ่ง กรณีเจ้าของที่ดินได้ทำการเกษตรแล้ว ต่อมาภายหลังมีวัชพืชขึ้นสูงเกินกว่า พืช ชนิดพืชที่ปลูก อันอาจจะเกิดจากการที่เจ้าของที่ดินไม่ได้เข้าไปบำรุงรักษาตามรอบระยะเวลา ที่ดินแปลงดังกล่าวหากยังคงปรากฏตามชนิดพืชที่ปลูก ตามอัตราขั้นขั้นต่ำที่กำหนดในบัญชีนะครับ ก็ยังคงถือว่าเป็นที่ดินที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม ไม่ใช่ที่ดินที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่า หรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแต่สภาพแก่สภาพนะครับ อ่า มีต้นไม้มีพืชที่เราปลูกไว้ตามหลักเกณฑ์ แต่มีวัชพืชขึ้นรกเนี่ย ไม่ได้ถือว่าเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ วงเล็บสอง กรณีสนามชนไก่ที่ไม่สามารถประกอบกิจการได้ ด้วยเหตุอันอันไม่ใช่มาจากผู้เสียภาษี เช่น มาตรการควบคุมป้องกันโรคติดต่อ ไม่ถือเป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่า หรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพนะครับ ต่อมาวงเล็บสาม กรณีที่ดินที่ถูกน้ำท่วมขังเป็นเหตุให้ไม่สามารถทำประโยชน์ในที่ดินได้ ไม่ถือเป็นที่ดินที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่า หรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพนะครับ วงเล็บสี่ กรณีเจ้าของที่ดินไม่ได้ก่อสร้างอาคารที่อยู่อาศัยตามที่ได้รับอนุญาต เนื่องจากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงชะลอการก่อสร้างอาคาร และมีหนังสือขออนุญาตก่อสร้างอาคาร อันนี้ก็ไม่เข้าข่ายการใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ต่อมาวงเล็บห้า กรณีการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตร การเกษตรก็หมายถึงการประกอบเกษตรขั้นต้นเท่านั้น ไม่รวมถึงการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ให้เป็นการเกษตรขั้นต้น ไม่รวมถึงการแปรรูป และพื้นที่ต่อเนื่องที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมเนี่ย จะต้องมีพื้นที่ติดต่อกับที่ดิน หรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมนะครับ อ่ะ ตรงนี้ อ่า เป็น เรื่องของการสำรวจที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างนะครับเรา ให้เราพิจารณาตามข้อเท็จจริงตามการใช้ประโยชน์หรือสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้นะครับ ต่อมานะครับ สี่จุดเจ็ด คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจถือปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติเพื่อสนับสนุนการดำเนินการสำรวจและจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของท้องถิ่น เป็นไปเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีในการเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สี่จุดแปด ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ให้ใช้บัญชีแนบท้ายกของประกาศกระทรวงการคลัง และ กระทรวงมหาดไทยเรื่องหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมฉบับที่สองลงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่จุดเก้า การกำหนดประเภทและวิธีการวัดขนาดสิ่งปลูกสร้างให้เป็นไปตามแบบมาตรฐานสิ่งปลูกสร้างและบัญชีเทียบเคียงสิ่งปลูกสร้างตามที่คณะกรรมการประเมินราคาทรัพย์สินเพื่อประโยชน์แห่งรัฐประกาศกำหนดและคู่มือการประเมินราคาสิ่งปลูกสร้างที่กรมธนารักษ์จัดส่งให้นะครับอ่าตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือใน ขั้นตอนที่สี่นะครับ เป็นขั้นตอนของการสำรวจข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง นะครับตาม ขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ